สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม Backpacker ที วี นะครับ วันนี้เราจะมาผมจะมาสอนวิธีการทำการ์ตูนแอนิเมชันแบบง่ายๆเลยนะครับ สไตล์พี่ออยลอเบเกอร์ที่เขาเคยสอนเอาไว้นะครับ ผมก็จะมาทำเลียนแบบพี่ออยแต่ไม่ได้เลียนแบบครับ เป็นแนวทางของพี่ออยแล้วเรามาทำเป็นการ์ตูนของเราเองนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดโปรแกรม Adobe Flash ซี เอส ห้า ขึ้นมานะครับ แล้วแต่ใครถนัดใช้ ซี เอส อะไรก็ได้นะครับสำหรับผมใช้ ซี เอส ห้า นะครับ อ่าการ์ตูนของเราจะกำเนิดไม่ได้ถ้าไม่มีตัวละครใช่ไหมครับ อ่า ตัวละครของเราวาดดีกว่าครับ นี่ครับ สำหรับผมจะใช้พู่กันหรือว่า brush tool นะครับ วาดไปครับ นี่ครับ ตาโตน่ารัก นี่ครับ น่ารักจริง เอาไงดี เครียดดีกว่าครับกำลังเซ็ง เฮ้ยเซ็งเอ้ยไม่มีอะไรทำ อ่าสำหรับตัวเราจะวาดแค่นี้นะครับ เราจะวาดอย่างนี้ครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการทำการ์ตูนนะครับ เพราะถ้าเราทำการ์ตูน มันต้องวาดเยอะนะครับ อ่า แล้วก็นี่ครับ Free Transform นะครับ แล้วเราก็ครอบตัวการ์ตูนของเราไป ฟึบ กด เอฟ แปด ฟึบ อ่า มันก็คือ convert symbol เปลี่ยนเป็น movie clip นะครับ แล้วกดโอเค จึ๊ก โอเคครับ แล้วเราก็เลื่อนการ์ตูนตัวการ์ตูนของเรามาไว้ตรงนี้นะครับ ลดขนาดลงครับ ให้เท่าครับ อืม แล้วก็ อ่า ลืมบอกเรื่อง frame rate นะครับ frame rate เราปรับเป็นสำหรับผมนะครับ จะปรับเป็น สามสิบ นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ มาที่ ห้าสิบ ครับ คลิก แล้วก็กด เอฟ ห้า เพื่อทำการเคลื่อนไหวของตัวการ์ตูน แล้วคลิกขวาที่ตรงนี้ครับ ตรงไหนก็ได้ครับ แถบนี้ คลิกปุ๊บ อ่าไปนี่ครับ คลิก จึ๊ก แล้วก็ Classic Tween ปุ๊บ เรียบร้อย อ่าสำหรับขั้นแรกคือการเดินของตัวละครนะครับ คลิกตัวละครตรงนี้ประมาณนี้ปุ๊บ อ่า มาที่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำตัวละครของเราเดินมาตรงนี้ ถ้าสังเกตจะมีลูกศรชี้นะครับ คือการเคลื่อนไหวจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ ดูครับ ฮึบ อ่า มาจุดนี้ปุ๊บ ตรงนี้ปุ๊บ อ่า เดินขึ้น เออ งั้นแหละ แล้วก็ลงสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ จะเป็นการเดินของตัวละคร นี่ครับ ตัวละครตัวนี้ก็กำลังจะเดินไปอยู่ แต่ก็ไม่ทราบว่าจะไปเดินไปไหน ดูต่อครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ การทำการ์ตูนต้องมีความอดทนนะครับ ถ้าใครไม่อดทนแล้วอยากทำการ์ตูนก็ มันก็จะออกมาไม่สวยงามนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ทำได้นะครับ แต่ว่าการ์ตูนที่ออกมาจะแบบดูแล้วไม่ค่อยมีความจริงใจในการทำการ์ตูนเท่าไหร่นะครับ อ๋อแป๊บนึงครับ นี่ครับ เดิน ปึ๊บ อ่าเอ้ยเราดูครับปึ๊บไอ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 โอเคครับ ลองดูครับ มันดูเหมือนจะเร็วไปใช่ไหมครับ เราเลื่อนครับ กด เอฟ ห้า อีกทีปุ๊บ เพื่อให้ อ่า ตรงนี้มันการเคลื่อนไหวของตัวละครเรายืดออกไปครับ แล้วแต่จะถนัดนะครับ เราจะไม่ให้มันช้าหรือเร็วเกินไปนะครับ ให้เดินพอดีพอดีพอดี เพราะเราปรับเป็น สามสิบ บางคนยังไม่รู้ครับ ไอ้ตรง frame rate นี่มันไว้ทำอะไรอ่ะดูนะครับ frame rate นี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปรับเป็นศูนย์ปุ๊บ เราลองเคลื่อนไหวปุ๊บ มันจะเคลื่อนไหวโคตรช้าเลยเห็นไหมครับ ลองดูใหม่ปุ๊บ ถ้าเราปรับเป็นประมาณ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดกดปุ๊บ การเคลื่อนไหวจะแบบดูดูเร็วขึ้นนะครับ แต่ไม่เร็วมาก ถ้าปรับเป็นแบบเต็มเลยปุ๊บ ร้อยยี่สิบเนี่ย ดูการเคลื่อนไหวของมันนะครับ มันจะแบบเนียนมากดูนะครับ การเคลื่อนไหว จะแบบเห็นนะครับ เร็วมาก ก็อยู่ที่เรานะครับว่าต้องการเท่าไหร่สำหรับผมใช้แค่สามสิบ นี่คือมาตรฐานของผมครับ นี่ครับตัวการ์ตูนเดินมาจึ๊ก อ่าไอ้ไอ้เขียนจริงไง เมื่อตัวการ์ตูนเดินมาเสร็จแล้ว วิธีต่อไปก็คือการเปลี่ยนฉาก เปลี่ยนฉากบางคนอาจจะเพิ่ม layer ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ การกดเพิ่ม layer เพิ่มแม่งไปเลย กี่ layer ก็ช่างครับ แต่สำหรับผมไม่ครับ ผมไม่ชอบใช้ layer อ่าเดี๋ยวเราจะลบ layer ก่อนนิดนึงครับ การลบ layer นี่เราจะมาคลิกแล้วกด delete ไม่ได้นะครับ เราต้องลบอย่างนี้เท่านั้นนะครับ delete layer เพราะฉะนั้นอย่ากดเล่นครับ ถ้ากดเล่นมึงเหนื่อยแน่ครับ อ่ากดค่อยๆลบไปครับ ลบ layer ทีละอันทีละอันไปเรื่อยๆปุ๊บ อ่า ลบเสร็จแล้วปุ๊บ สำหรับผมนะครับจะไม่ใช้ layer มากนะครับ ผมจะใช้ตรงนี้ครับ การกด เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด จึ๊กแหมตรงนี้ก็จะหายไปสังเกตนะครับ ก็คือจะตัวการ์ตูนของเราจะหายไปก็คือฉากของเราทุกอย่างจะหายไปหมดปุ๊บ อ่า กด เอฟ เจ็ด ครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ แล้วเราก็วาดฉากต่อไปก็คือ เอาไง เอาอีกตัวหนึ่งเดินมาหาแล้วกัน อีกตัวหนึ่งยังไงดีอะอืม หน้ากวนตีนดีกว่า อย่างนี้เลย อาปากด้วย ฟันเหรอ นี่เลย นี่เลย จมูกปึ๊ด หน้าตากวนตีนดี อืมอ๋อหล่อแล้ว อืม จอร์จมันสุดยอดจริงเลยอ้อได้ตัวการ์ตูนที่สมบูรณ์แบบแล้วครับ แต่ให้ตัวนี้ดูแบบนักเลงดีกว่าครับ จะดู อืมเหมือนเดิมครับ Free Transform ครอบ เอฟ แปด Convert Symbol Movie Clip และโอเค โอเค ได้ตัวของเราแล้ว เลื่อนมาสักประมาณนี้ เอฟ ห้า โอเค เช่นเดิมครับ เราจะให้ตัวการ์ตูนนี้เดินมาเหมือนกัน เดินครับ แต่ตัวนี้จะเดินช้าหน่อยเพราะตัวใหญ่นะครับ เอ้ยโอ้เดินไม่ค่อยไหว เฮ้ยฮึบโอเคประมาณนี้พอครับอ่ะลงอีกหน่อย โอเคครับ เราดูครับ อืมโอ้โอเคครับ เหมือนมันกำลังเดินมาเจอกันนะครับ เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด เช่นเคยครับ และให้ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งพูด ผมจะเอาตัวตัวตัวนี้พูดแล้วกันอ่ะนี่ครับ พูดอะไรดีเอ่ย ช่างมันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง อันนี้ต่อไปก็เป็นการสอนทำให้ตัวละครของเราพูดนั่นเอง บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเฮ้ย เฮ้ยทำให้ทำให้มันกระดิกตัวใหญ่ไอ้นี่ทำเอ้ย พูด พูด มันทำไงไม่รู้ ผมจะสอนครับอ่ะตัวนี้พูดดีกว่าคือทำหน้าตาด้วย แล้วก็เหมือนท้าต่อยว่ะต่อยกูบ่อยสัตว์โอเคครับอย่างนี้ดีกว่าอันหนึ่งครับ อ่า พูดอาปากงี้ครับ นี่เลยกวนตีนดีครับ นี่ครับ ฟึดเหมือนเดิมครับครอบ เอฟ แปด convert symbol โอเคอย่างนี้ครับ แล้วเราก็มาประมาณนี้ปุ๊บทำให้ตัวตัวการ์ตูนของเราพูดไม่ยากครับ คลิกตรงนี้เหมือนเดิมตัวแรกจุดแรกของเรา ถ้าสังเกตดีจะมีจุดตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คือ จุดคล้ายๆกระดูกของหุ่นนะครับ กระดูกของภาพของเรา สมมติเราไว้ตรงนี้ปุ๊บ อ่า มันก็ จะเป็นการ หยุดตรงนี้ไว้แล้วตรงอื่นจะเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เป็นเขาเรียกอะไรอะ จุดกลางของภาพครับผมก็พูดไม่เก่งขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ ผมทำการ์ตูน ไม่ค่อยได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ โอเคครับ นี่ก็คือ อย่างว่าครับทำตามผมอะไรไม่ไม่รู้อะไรก็ถามกันได้นะครับ โอเค วิธีการทำให้ตัวการ์ตูนของเราพูดนั่นคือ เอาตรงนี้นะครับไอ้จุดขาวๆเนี่ย มาไว้ตรงนี้ครับ ข้างล่าง โอเค เมื่อเราได้ข้างล่างแล้ว เราก็มาตรงนี้ คลิกปึ๊บ คลิกที่ตัวการ์ตูนของเรา กดยืดลงฟึด แล้วก็ยืดขึ้นฮึบ แล้วก็ยืดลง สลับกันไปเรื่อยๆ อยู่ที่ว่าเราจะทำให้มันพูดเร็ว ช้า นาน หรือว่ายังไง โอเคครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เฮ้ยโอ้โหโอเค เห็นไหมครับ เฮ้ย ดูนะครับ เดินมา เจอกัน เออโอ้ย ต่อยกูไอ้สัตว์โอเค อย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะวาดตัวนี้ครับ เท้าต่อยเหรอ จะเริ่ม เครียดตรงนี้ครับ ให้ตัวนี้แบบเครียดๆครับ ไอ้ได้เลยมึงจะต่อยกูใช่ไหม วาดเช่นเคยครับ ก็มันก็ไม่มีอะไรยากครับทำการ์ตูน นี่ครับ ฟืด เอฟ แปด เหมือนเดิมเรื่อยๆ อ่าทำให้ตัวการ์ตูนของเราพูดต่อเหมือนเดิม อ่ะตรงนี้ลงมาไว้ตรงนี้ แล้วก็พูดครับ นี่เลยพูด อ่าโอเค แจ่มครับ เอ้ยโอ้โหเอ้ยดูเหมือนมันมันจะพูดเร็วไปหรือเปล่าอันหนึ่งครับ ตัวนี้รู้สึกจะพูดเร็ว ยืดหน่อย ยืดหน่อยฮอนตัวใหญ่ อืม ได้ โอเคครับ เอฟ เจ็ด ครับ แล้วจากนั้นจะทำไง เราจะเอา ถือปืนเนี่ยครับ จบแบบรวดเร็ว นั่นคือการ์ตูนกินๆของเรา วาดปืนครับ ชื่อ นี่ครับ ปืน ข้อเหมือนเดิม เอฟ แปด เหมือนเดิม ทำไปเรื่อยก็ อยู่ที่จินตนาการของแต่ละคนว่าจะทำการ์ตูนเนี่ยให้เรื่องเนี้ย ให้ตัวการ์ตูนที่เราสร้างเนี่ยออกมามีลักษณะแนวไหน เป็นยังไงโหดมันฮาหรือว่า มันก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับ ว่าจะทำอะไรให้ผู้ชมได้รู้ อ่ะ มาตรงนี้ทึกปุ๊บ เรามาตรงนี้ปุ๊บ อ่ะโอเค คลิก โอเคครับ ทำให้มัน ควักปืนมา ฟึสโอเคครับ แจ่มครับ ลองดู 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 เฮ้ย โอ้ย เจ๋งครับ เจ๋ง แล้วก็ทำให้ตัวนี้ตกใจครับ ตัวใหญ่นี่ ตกใจ ฮะ ฮะ นี่ฟันครับ นี่ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่หนังการ์ตูนทุกเรื่องส่วนมากจะใช้กันนะครับ ผมก็เรียนรู้มาจาก ในเว็บต่างๆนะครับนั่นคือการซูมครับ ก็คือการตกใจของตัวละครนี่ครับ ซูมตัวละคร ซูมเร็วซูมช้าก็แล้วแต่นะครับอึ๊บปึ๊บซูมนี่ครับ เอ้ยตกใจครับ แล้วก็ นั่นเองครับ นี่คือกระสุนปืนนะครับ ผมวาดไม่ค่อยเก่ง ไปนึงนะครับ ไงนี่กระสุน นี่ดีกว่า โอเคแจ่มละ ครอบเหมือนเดิม เอฟ แปด Convert Symbol Movie Clip เรียบร้อย ก็ไม่มีเทคนิค ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาตรงนี้ไว้ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อะไรอะ มันเล็กอะอันนึง โอเค โอเค เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ถึงเฟรมนี้ปุ๊บ กระสุนไว้ตรงนี้ครับ อ่าผมจะสอนเทคนิคพิเศษอีกเทคนิคหนึ่งก็คือ การทำให้ดูเวลามันเคลื่อนกระสุนเคลื่อนไหวจะดูแบบไม่ค่อยมีชีวิตชีวานะครับ เห็นไหมครับ เราทำให้มันดูแบบ ดูมีสไตล์ดูมีระดับขึ้นกด เอฟ แปด ทีนึงที่ตรงนี้ครับ เอฟ แปด ที่ กระสุนของเรานั่นคือตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บ เหมือนเดิมครับ ถ้าสังเกตดีตรงนี้จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ เรามาตรงนี้ครับ Feature กด Blur ครับ แล้วก็ปรับให้มันยาวๆครับ ตรงนี้ ต้องยาว เห็นไหมครับ แล้วพอเราปรับเรียบร้อยปุ๊บ มาตรงนี้ครับ ให้มันเลื่อนไหมครับเออซาดูดีไหมครับการ์ตูนเรื่องนี้ จิ๊บ อ๋อแจ่ม เอฟ เจ็ด เหมือนเดิมครับ แล้วก็โดนยิงตายจบครับ เราจะไม่ว่าอะไรมากครับ แค่ตายอาปากเฮือก ออก เลือดเฉาะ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  การ์ตูนขาวดำก็เงี้ยครับ นี่คือการทำการ์ตูนง่ายๆนะครับ แบบ ถ้าคนเรียนรู้แล้วทำเป็นจริงๆก็ ไม่ถึงชั่วโมงก็เสร็จแล้วมั้งครับ นี่ครับ ที่เหลือก็อยู่ที่การตัดต่อแล้วก็การพากย์ของแต่ละคนนะครับ อ่ามานี่ ล้มครับ ล้มลงไป เออ จบครับ อ่าลองเล่นดูครับ นี่ เฮ้ย เฮ้ยต่อยอะไรสัตว์เฮ้ยมึงตาหัวเฮ้ยเอ้ยฮะ